สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูห้องพัก ตู้คอนเทนเนอร์ราคา 350 กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ สำหรับตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็จะเป็นตู้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องด้านในกันค่ะ แต่ละตู้นะคะจะแบ่งเป็น 2 ห้องนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่ค่ะ ตู้หนึ่งจะแบ่งเป็น 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องด้านในกันค่ะ ห้องด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นที่นอน 6 ฟุตนะคะ จะไม่มีเตียงนะคะ จะเป็นที่นอนแบบวางพื้นนะคะ ส่วนห้องน้ำก็จะนี่ประมาณนี้เลย ห้องพักกว้างนะคะ แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ นี่ มีแอร์ มีทีวีนะคะ ครบ ห้องหนึ่งเนาะ ห้องพักกว้างนะคะ สะอาดมากๆ มีทีวี มีแอร์ครบนะคะ มีคำบรรยายครบทุกห้องนะคะ มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็คือสวยแล้วก็สะอาดมากค่ะ ที่นอนเป็นที่นอน 6 ฟุตนะคะ จะไม่มีเตียงนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์จะเป็นที่นอนแบบวางพื้นนะคะ ที่นอนนุ่มมากค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจห้องพักนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ พร้อมที่จะตอบเนาะก็ค่ะ ขอบคุณค่ะ